สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีครับผมพบกันอีกเช่นเคยนะครับช่วงนี้จะลงคลิปบ่อยลงคลิปถี่ๆแล้วก็ลงทุกวันนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็ฝาคลัตช์ครับวันนี้ฝาคลัตช์ ลูกค้านะครับ แตกครับผมแตกตรงที่เติมมันเครื่องไม่รู้ว่าแตกได้ไงครับนี่ครับ แตกรูไม่ใช่แบบว่าเล็กๆนะครับ รูโบเลยนะครับ เนี่ยดูแสงนะครับ อาการนี้นะครับลูกค้าก็เอามาเชื่อมได้นะครับ ไม่อยากเปลี่ยนฝาใหม่นะครับผม ก็เชื่อมไปแล้วก็ไปพ่นสีนะครับ ไปพ่นสีเก็บเอานะครับก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผม เงาเนียนเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเชื่อมดูกันนะครับ เราจะเติมจากด้านในก่อนเชื่อมจากด้านในก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยๆกลับด้านเชื่อมด้านนอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาทีละฝั่งก่อนนะครับแต่ว่าจะเชื่อมให้สองฝั่งนะครับผม การเชื่อมก็จะเป็นการไลท์นะครับแบบใช้แก๊สนะครับผมใช้แก๊สเชื่อม จะใช้ไฟไม่แรงแล้วก็จะประหยัดด้วยนะครับผม เชื่อมง่ายประหยัด ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันครับ งานเครื่องยนต์นะครับ งานเครื่องยนต์นะครับของลูกค้าท่านใดนะครับ แตกหักร้าวนะครับผม ชิ้นส่วนนะครับต้องการสร้างต่อขึ้น เชื่อมพอกแบบนี้ส่งมาได้นะครับผม ก็ที่ร้านก็รับทำแทบจะทุกชนิดเลยอะนะครับงานชิ้นส่วนอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวก็ ใช้ความร้อนลนก่อนครับ เพราะว่านะครับ ลูกค้าเขาเอาเขาเรียกว่าอะไรอะ มหาอุดนะครับ ใช้มหาอุดพอกมานะครับผม พอกกาว AB มากาวมหาอุดนะครับเราต้องละลายตัวนี้ทิ้งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้เนื้ออลูมิเนียมเชื่อมไม่ติดนะครับ ขั้นแรกเลย นะครับ ทำให้อลูมิเนียมมันใสบริสุทธิ์ก่อนนะครับ ถึงจะเชื่อมดีนะครับ ถ้าแดงแดงด่างๆแบบนี้ยังเชื่อมไม่ติดแน่นอนครับ หลายคนแตกหลายคนทะลุนะอันนี้ชิ้นส่วนเนี้ย นะครับหลายคนก็ใช้กาวโปะไว้ใช้ไอ้กาวอีพ็อกซี่แปะแบบนี้ก็มีเยอะนะครับ ก็ถ้าไม่อยากรั่วซึมอ่ะส่งมาซ่อมดีกว่านะครับส่งมาเชื่อมได้นะครับ ราคาก็หลักร้อยครับไม่แพงครับแล้วแต่แผลแล้วแต่ ชิ้นงานนะครับเล็กใหญ่ครับ ตอนนี้เราก็อุ่นให้ความร้อนมันก่อนนะครับ ให้ความร้อนเข้าถึงก่อน จะได้เติมลวดแล้วก็ละลาย น้ำอลูมิเนียมได้เข้าถึงกันนะครับ โดยที่ไม่เป็นตามมดแล้วก็จะไม่ซึมไม่รั่วนะครับผม ต่อไปครับเราก็จะเติมลวดเข้าให้แล้วนะครับผม เป็นการเชื่อมพอกผิวแล้วนะครับ แหว่งไปเยอะเลยครับไม่ทราบว่าไปชนอะไรมาเหมือนกันครับลูกค้า น่ารถตีลังกาชนโขดหินมาหรือเปล่าครับเนี่ย หรือไม่ก็วิ่งหินกระเด็นใส่หรือเปล่าครับ แตกขนาดนี้นะครับรูใหญ่มากครับ สตาร์ทเครื่องนี่น้ำมันเครื่องไม่ต้องพูดถึงครับกระฉูดครับผมแบบนี้นะครับ กระฉูดแน่นอนนะครับ เราก็จะไล่ปิดนะครับผมด้านในก่อน เอาให้เนียนที่สุดนะครับผม เท่าที่จะทำได้ นะครับ ยังไงบ้างครับผม นี่ เสร็จแล้วครับเราก็จะกลับฝั่งพลิกฝั่งนะครับ เชื่อมสองฝั่งนะครับโอกาสรั่วซึมมันจะมีน้อยนะครับผม ถ้าเชื่อมฝั่งเดียวโอกาสรั่วซึมมันจะมีเยอะเราไม่ค่อยเห็นมันไม่ค่อยรู้มันนะครับ นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ พลิกกลับมาก่อนครับ ตอนนี้ร้อนมากครับผม นี่ครับ พลิกกลับมาแบบนี้นะครับ แล้วก็เติมลวดต่อนะครับ เติมลวดกันต่อเลย ฝั่งนี้ก็เติมเหมือนกันครับ ก็จะระวังเกลียวน้ำมันเครื่องให้หน่อยนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกลียวบี้เดี๋ยวที่ ปิดน้ำมันเครื่องจุกปิดมันจะขันไม่ได้อีกนะครับงานจะเข้าอีกนะครับ แล้วหาตาบยากด้วยครับเบอร์นี้นะครับต้องสร้างตาบขึ้นมาเองนะครับ ต้องทำเอง ไม่ค่อยมีขายครับตาบเบอร์นี้นะครับ ส่วนมากจะผลิตมาจากโรงงานนะครับไม่ค่อยมีปัญหากันนะครับ เลยไม่ค่อยได้สเปรย์ดอก ตาบกันไว้สักเท่าไหร่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ เชื่อมนอกในครับไม่ถึง10 นาทีก็เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นด้านนอกนะครับผม ก็ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าตรงด้านล่างจะมีโอลิงอยู่นะครับผม โอลิงก็จะกันน้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนด้านในนะครับนี่ครับ ก็พอกเต็มไปแล้วนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าไม่ติดอะไรก็ไม่ต้องเจียออกนะครับแต่ถ้าติดก็ต้องเจียนะครับ อาจจะติดพวกซุ้มคาร์โซนิกอะไรพวกนี้นะครับสนใจก็ส่งมาเชื่อมมาซ่อมได้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ